สร้างคุณครูตอนนี้เพิ่นย้ายมาอยู่ค่ายอยู่อุดรครับโนนสูงอ่ะ ตอนนี้ว่าเป็นชื่อว่าช้างอุดรครับตา
ครับ
เออ
ตอนนี้กำลังนอนอยู่
ลกลก
อ้าตัวใหญ่คัก เกลี้ยงเก่าเนาะ
ลกลก ลกลก
มาอยู่ฮอดเดือนยังคะตา
สอบเปิดภาควันที่2ครับ
อืม
ปาด ตอนเขาไปอยู่ตอนนั้นเนาะ
เปิดภาควันที่ 2
ตัวใหญ่อยู่
อืม ถือว่าเป็น พ่อพันธุ์ที่สูงที่สุดแล้วเนาะตอนนี้
ครับ ไอชาลีฉาย
อื
ฟาร์มควายไทย
มค่ะ
เพิ่งสิเปิดครับหรือจังไง
เปิดวันที่2 นะ
เปิดที่สอง
ครับ
แล้วเลี้ยงควายเลี้ยงมาโดน
เลี้ยงก็ดูแล
เลี้ยงไม่ได้โดนแต่ว่าเพิ่งสิมาเฮ็ดควายงามหรือว่าจังไดแต่ก่อนเลี้ยง
เลี้ยงควายธรรมดา
เออ
ความเป็นปีมาได้ลูกก็ขายได้
ครับผม
20,000 30,000 ก็อยากให้ไทบ้านขายได้
เออ
จัก60,000ดู
เออ
อืม
คือว่ามีอาชีพเดียวที่เฮาเป็นผู้กำหนดราคาได้
เออ
เพราะฉะนั้น
ครับผม
ที่เขาสิกวนนะ
อืมเพิ่งจะมาเลี้ยงหรือว่าเลี้ยงมาก่อนเลย
ควายงามก็เลี้ยงมาแต่ก่อนแล้ว
เลี้ยงมาแต่
อื
ครับ
ก่อนแล้ว
ม
พอกับรู้จักดรแซมรู้จักอาจารย์พรชัยรู้จัก
อ๋อครับครับอืม
แล้วอัน
พ่อเข้ามาจังมือ
เขาวันที่2 เปิดฟาร์มวันที่2
วันที่สองมือเปิดฟาร์มก็คือออกมาเลย
ครับ
คำว่าเปิดฟาร์มเลยมา อืม ไปจีบที่ไหนค่อยได้มา
พ่อก็ งงคือกันพอมันไปขอถ่ายรูปเขาก็สูงนะ
เออ
อืม
ก็เลยถามว่า เปิดอยู่บ่ยอ
เออ
พออย่าเอา ถามตัวแล้วกันเอาตกตัว
เออ
อืม
เปิดอยู่พอกัน
ครับ
เปิดไลฟ์เลยเปิดสาม
เออ
เปิดแท้แน่นอนบ่เปิด
เออ
เขาวันที่2อายุ2 ล้าน 5
อ
เออื
ม
เลยต่อเขาได้เลย
2.5 ล้านย้ายค่ายมาอยู่นี่
มาขายมัน
อืม
เฮามีความผูกพันกัน ว่ามันเฮาไปซื้อกล้วยโต เอาเงินไปเฮาค่อยมา
ครับผม
บ่ได้
อืม
พ่อกับเขากัน บอกมาก มีความสัมพันธ์กับคือมันคือเขา
เออ
ทำตัวว่าตัวนี้ตัวนี้กล้วยอยู่หันราคาเท่านั้นเขามาหาพ่อพ่อว่ามีพ่อไปว่า พาไปนะครับ
เออ
เขาต้องบอกเป็นผู้ใหญ่แต่ก่อนนอกของที่บ่ได้เด้
เออ โอ้ถือว่า ก็เซอร์ไพรส์เป็นมีข่าวกับเซอร์ไพรส์เพราะว่าสร้างกำลังขึ้นเนาะเราก็เพิ่ง อันเกี่ยวกันเพิ่นกำลังเฮ็ดไอ้โครงการนั้นนิสัยใจคอเป็นไงนะครับ
เขาก็
ช้างอุดรแล้ว
นิสัยใจคอเป็นไงนะสร้าง
ใจร้ายบ่
นิสัยดี
นิสัยดีเนาะ
นิสัยดี
เออ
นิสัยดีแต่ตีบ่ได้ตีแสบ่ได้
ฮะ
ตีแสใส่บ่ได้ตีบ่ได้
เป็นหงุดหงิดเลยบ่ค่ะ
เออ
ต้องเว้าดีๆลุก
เว้า
อืม
ก็ลุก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 
ต้องเว้าดีๆ
เออต้องคุยนำดีๆ
เพราะมัน
คุณน่ะน่า
เป็นสัตว์ไง
เชื้อสายอุทัยเนาะ
ครับ
เขาใหญ่คักอะ
มันเป็น
สร้างนี่จักปีแล้วคะ ตั้งแต่เพิ่นว่ามา
4 ปี 8 เดือนครับ
อืม
ยังไม่ได้คอยังไม่ขึ้นครับเนาะ
ย่างครับ
คันคอขึ้นน่ะขึ้นสิใหญ่กว่านี้
สูงมากใหญ่มากเลย
แล้ววันนี้พ่อ คันเอามาทับโต
เท่าใดคะ
3,000ครับ
อา
3,000 3,000นี่คือประกันติดหรือเปล่าพ่อ
ครับ คือ3,000ประกันติดเว้นแต่กล้วยเฮาสิมีปัญหาเรื่องมดลูกคนหยัง
ค่ะ
เออ ไฟนั่น
ไปคุยกัน
เออครับผม
ถ้าหากว่าควายขึ้นแล้วค่อยเอามา
ฝากได้บ่หรือว่าไปกลับได้อย่าพ่อ
ไปครับครับเดี๋ยวนี้เพราะว่าหม่องฝากเดี๋ยวนี้พ่อ
ไปกลับ
กำลังเฮ็ดบ่ทันวันเถาะ
เห็น
แต่ว่าก็มีโครงการอยู่
<chuckles>
เออคุยกับ
ค่ะ
มีโครงการอยู่เขาฝากละ10ตัว
โครงการเปิด เออ
อันนั้นละ10ตัว
ครับผม
คือคันฝากพ่อก็เฮ็ดอยู่ที่แผงพุ่น
ครับผม
ทางแผงที่เดียวมันกำแพงเพราะว่าติดฝาน้ำแล้วเราก็สิเฮ็ดเป็นล็อกๆๆคือค่อยฝาก
เออ ครับ
อืม
เราต้องไปพุ่น
ครับผม
เอาน้ำพุ่น
อืม แล้วพออันนั้นจะมาไปคันฝากนี่คันเขาเป็นโครงการพื้นที่เท่าใด
ก็
ได้มีนั่นหรือยัง
บ่ทันรู้จักบ่ทันคุยกันเรื่องฝาก
ยัง บ่ได้มีเลย
อืม
แต่ว่ามีโครงการอยู่
<laughs> แกว่า
อยู่ในแพลนอยู่
เพิ่งสิมาใหม่นะครับนี่ถือว่าเพิ่งมาใหม่ครับเขาก็นำมาเบิ่งใหม่ถือว่าตอนนี้มาเป็นคนอุดรแล้ว
อุดร
มาเป็นคนอุดรแล้ว
บ้านเผืออยู่บ้านหยังครับ
ผมอยู่บ้านเมืองพานครับตำบลเมืองพาน บ้านเมืองพานเลย
บ้านเริ่มบ่
ครับผม ผมก็เพิ่งสิ หัดเลี้ยง ไว้ครับ
004
004
อ่า
ของ
ของ
004นี่เป็นของอะไรครับของเบทาโก
เมทาโก
เบทาโกบ่
เดี๋ยวเบิ่งดู
7ของแหลมทองมันได้บ่
บ่เคยพอบ่เคยใส่
บ่เคยได้บ่
ครับ
เบทาโก004บ่ครับ
ของกล้วยแม่เฮา แต่ว่าของกล้วยผูนี่ต้อง009
ควายผู้009ควายแม่นี่004บ่
โอ๊ยแม่สาวน้อย
ไอ้ดร.แท่นมาเอาของพ่อไปตัวนึงคือกัน
อ
ฮะ
กล้วยน้อยื
ม
บ่
เอาของลูก
อยากไปเบิ่ง
สุรินทร์
เดี๋ยวไปเบิ่งข้างนี้ครับ
ตัวอื่นมาไปเบิ่งตัวอื่น
นี่แบบนี้
ให้พ่อพาเบิ่ง
เป็นบอกไม่ลูกก็เฉลยน้ำ
ลูกก็จะเล่นนั่นซื้อมา
ตัวนั้นบ่
ตัวใหญ่ๆอยู่น่ะ
ตัวนั้นเอามาจาก
ดร.แท่น
เราไปแทน
ที่พ่อทำเอาลูกที่นี่ออก สาวหน่อย
อืมแม่หยังเนี่ยคะเนี่ย
ไปสีมาฆ่าเอาเลยมือเปิดฟัน
บ่
หือ
ไอ้สีมาเอาไป
มาเอาไป
อืม
เอามาไปสัก
จักเดือนแล้วตัวนั้น
ตัวนั้น
ลูกบ่นั่นน่ะ
13 เดือน
13 เดือน
นี่ลูกหน่อยมัน อันนี้ของลูกเทอร์โบ
ป๊าดตัวโยแท้ ลูกใครนะคะ
ลูกเทอร์โบ
อ๋อเธอ
เทอร์โบ
ลูกสาวตัวใหญ่เอื้อยตัวนี้เหรอเพื่อน
เขาเอาเอตัวนี้
ตัวแม่ตัวนี้อุ้ยงามอันนี้นี่ชื่อหยังคะเนี่ย
มันจะมีขอบหนึ่งสามปีนะ อันนี้ไอ อีคูณ
โอ้เบิ่ง
แม่คูณ
นะครับคูณ
เด้อค่ะ
ได้ตัดมันเข่ามันแหลม อันนั้น
เขามันแหลมโพดมันต่ำกล้วยตัวอื่นมัน
ตัวใหญ่มาก
เออเป็นว่า ทรายเดียวเลยพ่อ
อันนี้สายเพชรอุดรแม่นสายเพชรอุดร
สายเพชรอุดร
ครับ
อันนี้คือพ่อเก็บไว้เป็นแม่บอกกันบ่คะเนี่ย
เออเป็นแม่บอกก่อน
อยู่นี่ฟาร์มนี่เลี้ยงควายมาจักปีแล้วคะเนี่ย
3 ปีครับ
โอ้โห
เก็บซุมือขี่ควายนี่เก็บซุมือครับ
สะอาดสะอาด
เพื่อเขาต้องเห็นคอกมันนี่มันต้องสะอาด
แห้งๆบ่ค่ะ
คอกมันต้องสะอาด ถ้าว่าคอกสะอาดมันก็ มีกินมีแท่งมีกิน
ติดเชื้อง่าย
แมลงวันแท่งอาจจะนำเชื้อโรคครับ
ถ้าแห้งๆจังซี่นี่บ่ต้องกางมุ้งก็ได้เนาะ
ครับต้องการบ่ต้องการแต่เขาไฟมัน
ให้สะอาด
จักหน่อยเพราะว่า ไฟก็ได้มาจากเศษหญ้าเฮานี่ละครับสูงแค่6 โมง 6 โมงครึ่งฮอดทุ่มฮอดหยังสิฮอด2-3 ทุ่มมันก็หมดยุ่งไปแล้ว
ช่วงหัวค่ำ
ครับ
อืม โอ้มีโตมีลูกน้อยชุโตเลยเนาะ
อันนี้ก็ นี่ลูกมันครับ ลูกมังกรขาว
มังกรขาวที่ว่าอยู่นี่บ่
ตั้งเสียกล่อง ไอ้นาคา
ราคาเหรอ ลูกสาว
ลูกชาย
ลูกชายบ่ครับ
เจ้าพอขายแล้วล่ะ แต่ตัวนี้ขายแม่มันออกก็แล้วลูกไว้มันผันติดกัน มันถือว่าต่างค่อยหน่อย ก็ได้เลี้ยง
คือแบบว่าหันครบอายุค่อยให้เพิ่นไปมันบ่คะเนี่ย
ครับ
อ๋อมีจองแล้ว
เขาไง
แต่ว่าขายคัดเจ้าแล้วล่ะนี่ ขายแล้วคัดเจ้าเฮ็ดของอยู่
อ๋อรอ
แล้ว
เอาไปได้อยู่บ่ค่ะมันยังจักเดือน
เอาไปทั้งแม่ทั้งลูกเลย
อ๋อค่ะโอ้แม่ลูกค่ะนึกว่าปล่อยเฉพาะลูกซ้าย
ก่อนขาว เดี๋ยวนี้เป็นเขาเนาะเขาน้ำไว้เขาน้ำ
แต่ว่ามันดื้อ
มันดื้อ
มันดื้อมันอยากอยู่คน
เออ ตอนที่อยู่มองไอ้กับไอ้อาร์ตเนี่ยพาไปเบิ่ง แต่ว่าบ่พอบ่ทันได้พอไปก่อนอ่ะ
ไปเจอแต่การ์ตูน
แต่การ์ตูน
ค่ะการ์ตูนน่ารักน่ารัก กำลังใหญ่
ไอ้อาจจะ แกก็นั่นอยู่แต่ว่าแก บริหารความบ่ค่อยดีปานใดค่อยมันบ่อ้วน
ตอนนั้นไปควายหลายอยู่เด้ค่ะเพิ่นผูกไว้เป็นควายแม่มาผสมน่ะ
นี่ก็มี แม่บอกก็มีสอง แม่
แม่บอกบ่ครับ
ครับ มีแม่นั่นครับนั่น
แม่นั่นกับแม่นี่
อันนี้ก็ขายเข้าแล้ว
วันนี้มีเจ้าของ
นี่คู่นี้มีเจ้าของแล้ว
จ่ายเงินไปแล้วมีการล่อ
แม่ลูกตัวแม่บ่คือตัวอูแท้
แม่
จักเดือนคะเนี่ย
อันนี้ 4 เดือน
4 เดือน
4 เดือนครับ
โอ้
ยาวมาก เป็นลูก
ลูกใครคะเนี่ย
อันนี้ก็เป็นลูกมังกรขาวครับ
ลูกมังกรขาว
มังกรขาวกับลูกงามเลยเนาะ
ลูกมังกรขาว
อันนั้นยังลูกเทอร์โบ ตัวนั้นตัวดีงามดีมากเพิ่นตัวนี้
ตัวของนี่เนาะ แม่คุณ
ลูกเทอร์โบ เทอร์โบนี่เป็น ควายอยู่ อุดรเขาที่บอกว่าอยู่ไสครับ
อยู่ไอ้
มันเคยได้ยินค่ะแต่บ่เคยไปเห็นค่ะ
หนองหาน
โอ้เพิ่นบ่ได้ผูกตัวนี้
ลกลกลก
พุ่นล่ะโอ้โห
ตัวแม่หรือตัวผู้พ่อ
ตัวแม่ครับ
ตัวแม่
โอ้เนื้อมันน่ะ
ค่ะตีน
บ่กล้าใกล้ย่านแม่
มาเข้ามาเลยครับ
แม่มันสิ
กล้วยพอจะหูมันเป็นตัวอยู่
โอ้ดีค่ะ
ครับครับ
ควายจากเดือนไปเลยพ่อ
อีนั่นเกิดก่อน14มื้อ
14มื้อ
อ๋อเป็นน้องบ่เนี่ยโอ้แต่ความสูงพอกันแต่ว่าเนื้อแน่นกว่ากันเนาะ
ครับ ลูกเทอร์โบจะไปทางลูก ดีขึ้น
โอ้ยหัว
แต่ว่าแม่มันทายดี
ครับ แม่กับชงลูกครับ
ครับ เอ้
เป็นตาหักค่ะ
เอ้มันพญสีเอาเลยมื้อนั้น
ไม่เชื่อ แล้วตัวนี้มีเจ้าของ
มีคนจองยัง
ตัวนี้ครับมีผู้จองอยู่แต่พ่อบ่ให้จอง
จะเก็บไว้พ่อจะเก็บไว้บ่หรือจังได
ที่เก็บไว้
ถ้าเบิ่งก่อนบ่
คือเขาจะเอาที่
มันสวยเนอะ
เอา 250,000ที่มาให้พ่อ100,000อีก10 เดือนคนสนเข้าจังสิเอามาจ่ายอีก150,000พ่อเลยบ่เอา เอาไว้นี่เราอะ
เอาไว้
แม่นทับดาว
ทับไปครับ
ทับปักสร้าง
ทับสร้างเลย
โอ้
ทับปัก
แต่แม่ตัวใหญ่มากเลยค่ะสูงประมาณ140กว่าค่ะเกือบ50
140กว่าอยู่ครับ
หนางามเด้อสามอ่องพร้อมบ่น่ะ
ครับ
มีลุยดี
ที่แรกพญศรีสิเอาตัวใหญ่มันกับมันนี่ละ
เอาโฮมกันเลย
เอาโฮมกันออกไปสองตัว
แล้วจังได๋เราคือบ่เอาไปเบิด
ผมว่าให้
อืม
ให้ไปตัวเดียว
ให้มันนั่นก่อน
แล้วเอื้อยเอาไปเท่าไหร่
เอาไป35
35
ว้ายเราไปแล้วสิขายได้นั่น
นั่นแหละ
มันคือนั่นตำดีฮะให้จับดีฮะ
แล้วครูนี่แหละพ่อ
ผู้นี้เขาก็ไปแล้วเขาไป25เขาเห็นคอกอยู่
ก็ขายบ่แพงเนาะ
เรือ คอกแล้วพี่เอา
เขาคอกแล้วเขาก็ไป
โอ้แสดงว่า
คอกอยู่ไส
พ่อเรา
คนที่กำลังเลี้ยง
คนเลี้ยงใหม่
เออ
หลายอยู่เด้เนาะ
ครับหลาย
คนเลี้ยงใหม่ก็ต้องมานี่แหละต้องหาผู้ที่มีประสบการณ์เนาะ
แม่น
อันนี้ก็เลี้ยงแม่นี่เขาเกษียณเดือนกันยายนเนี่ย
อ๋อเขาก็สิมาเอาเหมือนกัน งามเนาะตัวอูนะตัวนี้
ครับ
แต่ว่าลูกนี่งามอีหลีคอคืออย่างนี้
เบิ่งกกหางมันว่าเป็นกล้วยใหญ่กกหางมันคาคิวสูงมันธรรมดาเลย กกหาง
ย่านแม่มัน
หางใหญ่ใหญ่กกหาง
อืม ฝ่ามือหนึ่งอ่ะ
กกหาง
แสดงว่าแม่ก็ต้องใหญ่แน่ละเนาะโคค่ะ
แม่น
แต่แนว
สายเดิมสายอุดรเดิม
ถ่ายทอดพันธุกรรมอยู่เนาะแต่อุดรเนื้อหนัง ลุกไป นะ
ไปเบิ่ง
ลูก นี่ เอกมงลูกเอกมงคล
อื
เอกมงคลบ่ครับ
จักเดือนคะเนี่ย
เรื่องนี้ที่เกิดร่างเขามัดตัว
โอ้แต่มันอยู่ 3 เดือน
แต่ว่าสูงกว่าเขาเด้
ได้ความสูงอะ
เออสูงกว่าเขา
สายปู
รอดูลูกสร้าง
สายปูเบิ่มนี่นะครับ
ครับ
ของเอกมงคลนี่สายปูเบิ่ม
ครับ
อ๋อสิขนยาวเลยเนาะเพิ่นเนาะ
แต่ว่าสูงกว่าหมู่มัดตัว
สีผุเด้
หัวมงทอง
สีผุสีใหญ่
แต่ว่าเกิดหลังเขา
โอ้
มัดตัว
เขาแบบนั่นเลยเนี่ยเขาแบบ
หน้าออกเลยตัวแม่บ่เนี่ย
จะเป็นเขาแบบ
ครับตัวแม่ครับ
หน้าคือตัวผู้เลยเนาะหูโด
วาสนามา
ดังโด่งดีเนาะ
ลุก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 ที่ไหนลุก
อันนี้มีเจ้าของหรือยังอ่ะพ่อ
เพราะอันนี้เป็นแม่พ่อ
อ๋อแม่บอก
อ๋อ
ลูกสาวก็เก็บไว้
ลูกนี่นะ
ครับ
หูยนุ่ม
ตัวนี้สิสูงกว่าหมู
ๆตาหักค่ะ
อันนี้สายอะไรพ่อ
อันนี้ สาย อุทัย
สายอุทัย
ครับ
สูงอีดีสูงประมาณ150บ่ค่ะเนี่ย
151ครับตัวนี้สูงกว่าหมู
50กว่าอยู่ ลูกก็สูงสิโอ้
แม่ก็สูงเนาะ
ท้องเป่าอยู่ว่าท่านได้ทับขึ้นมากก็ดีครับ
สร้าง
สร้าง
อืมโอ
เอาไว้ผลิตสร้างอย่างเดียวเลย
้
เออ
แม่นแล้วเนาะเขามีของเจ้าของแล้วเนาะ
แม่นี่สิสูงกว่าหมู
ชื่อว่าแม่หยังคะเนี่ย
อันนี้ชื่อว่า อีสวย
แม่สวย
แม่สวย
สวยลูกชื่อหยังล่ะบัดทีนี้
ลูกชื่อวาสนา
งามเนาะ
วาสนาอีหลี
โอ้สูงคักเนาะครับเนาะพ่อ ลูกสาวเพิ่น
ครับ
แข้งขาเพิ่นใหญ่เนาะ
ยาวเลยล่ะ ปีนปีนปีน
ไปเบิ่งควายดอนที่นี่ เห็นควายดอนเลย ควายดอนแม่สาวบ่
ไปโดนแม่ว่าท่านสาวแม่น้อย
แม่น้อย
ไม่น้อย เป็น
2 ปีกว่า
เรามาทางไหนพ่อ
อันนี้ของไอ้ นี่นะ ของไอ้อุดนี่นะ
อ๋อเหรอครับ
เออ
พูดไอ้เรานั่นไปดอนเนาะ
เออ
พูดไปดอน
แต่ว่า แม่นี่ก็น่าเลี้ยง
เขาเป็นแบบสี
เพราะว่าผิว มันดี
ครับ
ผิวมันบ่มีขาว
2 ปีบ่คะเนี่ยถึงอยู่บ่ บ่ถึงเนาะ
บ่ถึง
เขายังบ่เลยหู
หางก็สวย
อืม
พอซื้อมาเท่าไหร่ตัวจักบาทคะเนี่ย
ซื้อมา
ค่าดองลายไปเลยค่าดอง
พอซื้อมา130,000
แสนสาม
ลูกไผคะมันเป็นลูกไผ
โอ้ตีนใหญ่มากเลย
ตีนใหญ่หางนี่งาม
ตีนใหญ่
พอมันเป็นไผ
เป็นตะนาย
ห่าง
พอมันใส่ให้เป็ก นี่
โอ้
โอ้หยกขาว
แต่หางมันสวยมากเลยเนาะหางมันแบบว่า
คันมักค่อยดอนเนี่ยเอาไปเลี้ยง ถ้าทำบักนี้โอ้
ทำบักสร้างเนาะ
ครับ
เขาจะเป็นเขาตัวขั้น
ถ้าเป็นโอ้โห ถ้าทราบสร้างแล้วแบบ สูงขึ้นสิแบบงามค่ะ
กามติบ่มีเลยมันสีชมพูทั้งโต
เขาเอิ้นนี่บอกเอิ้นดอนแก้วครับดอนแก้ว
เขามันเขาสีเนี่ยเนาะแล้วก็ โกบไปข้างหลังเนาะ
ปี
เมื่อทอด2 ปี
ไป14 เดือน
14 เดือน ปี 2 เดือนครับผม ลูกสาวหยกขาว
งามว่ะ
แล้วนี่ครับ
อันนี้ สายท่องดีอุบล
สายท่องดีอุบล
ตัวใหญ่อยู่ด้วยนี่ ตัวผู้มั้ยคะเนี่ย
สองตัวนี้พ่อเปิดราคาอยู่ 300,000
อ๋อเปิดยุ่นค่ะ แต่อันนี้คือตัวผู้มั้ยคะทั้งสองตัวเนี่ย
วอครับ ตัวผู้ตัวนึงตัวนี้ตัวนึง
อ๋อตัวนี้ตัวใหญ่ๆตัวผู้เลย
เปิดไม่หลายไปเลยพ่อ เปิดไม่หลายไปนะครับ
ตัวนี้ โอ้ตัวนี้ขายแล้ว
มีคนไปแล้ว
ขายแล้วเหลือแต่ตัวแม่
ตัวแม่
ตัวแม่จะ
เปิดไม่หลาย
ตัวแม่เปิด 250,000
อายุเท่าไหร่คะน่ะ
เป็นสายท้องดีป่ะครับ
ครับสายท้องดีอุบล
โอ้
จะเลี้ยงครับ
ตัวใหญ่เด้นั่น
ครับนี่จะเลี้ยง หัวโหนก
ทำเขาสิไปเลย
สวยเนาะ
มี
กว้างมากเลย
มีตัวที่พ่อเพิ่นเปิดราคาด้วยค่ะ
เขาตาเลยลูกออกมาเป็น
โอ้โห
หลายแสนเลย
พ่อเปิดราคาด้วยค่ะเท่าไหร่ก็200,000
250,000ครับ
250,000ค่ะ โอ้พ่อเบิ่งเนาะ
ลูกสาวท้องดีสายท้องดีครับ
สายทองดีอุบลเลย
มัน สายท้องดีนี่เป็นสายต้นเขาเลยหรือว่า
สายต้นตะกี้มันดังนี่ท้องดี
ครับ
ท้องดี
เป็นควายจากอุบลครับ
ครับ
หน้ากระงามเนาะ
หน้ากระงามครับ
สามห้อง
สามอ่อง
โตเต็ม
สูง ข้อเท้าก็ดี ข้อเท้าก็ดี หางเงา
ตอนนี้ได้ จากเดือนแล้วพ่อ
อันนี้นี่ ควายรุ่นนี้กับพี่ตา13 14 เดือน
13 14 เดือน
ครับ
โอ้
ได้บ่ครับ130
ได้ครับ ไป35 เดือนนี้
โอ้งามครับกีข้าว
งามงามแต่
พอเท้าเขียว
บกข้าว
เท้ามาตรฐาน
แบบนี้ที่เนาะไป คล้ายๆสายเพชรหลวนเขาเลยเนาะ แบบว่าแบบก้นกระทะเลยนะ
น่าสนใจนะตัวนี้ค่ะ งามค่ะ
ตัวนี้ขายแล้วเนาะขายมันขึ้นอยู่เฉย
โอ้ไปเมื่อคืน ไอ้นั่นไปอะไรไปไหนครับ อันนี้จากเดือนแล้วครับพ่อ
อันนี้13 เดือน
13 เดือน
โอ้
ปีกับเดือนนึง
ครับ
ป๊าดเขาคือยาวแท้ ทรงสิใหญ่แท้
ลูกเก้าเจริญบ่ครับ
นี่ลูกเก้าเจริญแม่อีเงิน
อืม อือหือ
พ่อแจ่มแม่แจ่ม
อือหือ ตัวนี้ได้มาเท่าไหร่คะเนี่ย
โอ้ตัวนี้แพง
ฮะ
แพง
ล้านยืนวะ
ล้านหนึ่ง
นะ
ตัวนี้ล้าน
ล้าน
ว่าอยู่
ดาวรุ่งเลยนะ
ว้าเนื้อตัวงามดีเนาะ
โอ้ยก้นมาเมืองก้นใครอย่างเงี้ย
ส่งมอบพร้อมกัน
ผมว่าพร้อมกัน อืม
รองผู้ว่า ปศุสัตว์จังหวัด
ครับผม
เป็นสักขีพยาน
เออ
อื
โอ้เล็บเพิ่นงามมากเลยเนี่ย
ม
นี่ละลูกเก้าเจริญ
สวดทรงดี
ปีนี้มีแต่ลูกเก้าเจริญที่ประกวดกัน
มาค่ะ
ปีเดียวที่
ไปแม่ไผจะ
เออ
เป็นรุ่นพอดีเนาะ
ดีกว่ากันตอนหลัง
รุ่นดาวรุ่ง
รุ่นฟันน้ำนม
รุ่นฟันน้ำนมเนี่ยครับเออ โอ้ฟันน้ำนมนี่เห็น
เดี๋ยวสิได้ไปเบิ่งอยู่ค่ะเดือนหยังก็ธันวานี่แม่นบ่ค่ะ
พันว่างานทุ่ง
ค่ะโอ้ยจะไปเบิ่งค่ะ
มีแต่ลูก
ไปเป็น FC
เก่ามงคล
แล้วที่
เก้าเจริญ
นครสวรรค์เนี่ยเข้าไปบ่
ก็เว้ากันอยู่ว่าจะไปเบิ่งอยู่
เออวันที่เท่าไหร่พ่อ
ที่จะได้เขาบอกความมาอยู่
เออ
ไปหาซื้อกล้วยจะ
อันนี้เท่าไหร่ครับหรือว่า40เป็นไหมพ่อ
บอกว่า
ฮอดบ่
โอ้ต่ำเพียงคอต่ำเลยนะ
ฮอดแล้วบ่
ครับ
ต่ำสูง170อ่ะ
ตัวนี้เขา
69
ไว้
ใกล้ไง
ปีเดือนหนึงครับผม ปีเดือนหนึง
เป็นตาจับนี่น่าจะบายเนาะ
สายเก่าเจริญกับแม่เงิน
หูหอมเนาะ
เงิน
เชื่องเชื่อง
ของแท้
อืม
ของแท้ นั่นมันสีต่างกันครับสายช่วงนี้หัวมันสีต่างกันแต่ตัวนี้หัวระเบิดที่หลัง
แม่นค่ะ
อืม
มันสิใหญ่อีกทีหนึ่งเนาะ
ว่าสิมานั่นที่หลัง
ครับ
สิมาขยายที่หลัง
ขยายที่หลัง
อืม
เออเบิ่งเป็นเอกลักษณ์เขาเนาะ
ประมาณนั้น
ป้าตั้ม
อย่าไปน้ำอายแล้วมั้งกันนะครับ อย่าไปอาบน้ำอายบ่
อยากไปลงน้ำ
อยากไปอาบน้ำน้องเขาอะไรเด่นเนี่ย
เออ อายเดี๋ยวเราพ่ออายแล้ว
อืม ไปมื้อนี้ขอ
เออ
จั่งใด
มื้อนี้ลูกหลานจะมาขอความรู้กับพ่อ <laughs> ขอบคุณหลายๆครับพ่อครับ
เดี๋ยวมีโอกาสจะมาอีกมาเยี่ยมอีก
เดี๋ยวมีโอกาสมาหาพ่ออีก ขอบคุณครับพ่อ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม